ถึงวันนี้คุณกำลังเผชิญหน้ากับความรู้สึกที่ยากจะตัดสินใจ ความรู้สึกที่ว่าจะอยู่ต่อในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้ หรือจะตัดสินใจเดินออกมาเพื่อรักตัวเอง เป็นเรื่องที่ยากมากเลย และไม่มีใครตัดสินใจแทนคุณได้ แต่คุณไม่ได้อยู่คนเดียว เรามาลองฟังเสียงข้างในของเราไปพร้อมๆกัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ พักใจ Podcast พื้นที่เล็กๆ ที่เราใช้หยุดพักจากความวุ่นวาย เพื่อฟังเสียงข้างในของตัวเองให้ชัดขึ้น ในวันนี้เราจะมาสำรวจความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ข้างใน เพื่อค้นพบว่าเราสามารถสร้างบทสรุปให้ตัวเองได้ และพร้อมจะกลับมารักตัวเองอีกครั้ง ก่อนที่เราจะไปต่อ อยากให้เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมการตัดสินใจเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนถึงได้ยากนัก บางทีอาจเพราะเรายังมีความหวังเล็กๆ ที่รั้งเราไว้ ความหวังที่ว่า ถ้าฉันอดทนรออีกนิด เขาอาจจะเปลี่ยนใจ หรือถ้าฉันดีกว่านี้อีกหน่อย เขาจะเห็นคุณค่าในตัวฉัน ความคิดเหล่านี้มันเหมือนเชื้อเพลิงที่ทำให้เรายังคงวนเวียนอยู่กับความสัมพันธ์เดิมๆ หรือบางครั้ง เราก็แค่กลัวความเหงาที่จะตามมา กลัวการเริ่มต้นใหม่ กลัวที่จะต้องอยู่คนเดียว ความหวังที่ริบหรี่นี้คือสิ่งเดียวที่ทำให้เรายังคงอยู่ตรงนั้น แม้ว่าความจริงจะชัดเจนแค่ไหนก็ตาม มันเป็นความรู้สึกที่เราเคยทุ่มเทเวลาและใจไปกับมันแล้วทำให้เราไม่อยากปล่อยวาง เพราะมันเหมือนเราเสียเวลาไปต่อเปล่า แต่เราต้องไม่ลืมว่า การอยู่ต่อก็มีต้นทุนทางอารมณ์ที่ต้องจ่าย เราต้องทนกับความเหนื่อยล้าจากการรอคอย ความไม่แน่นอนและความสับสน การต้องคอยเดาใจอีกฝ่ายอยู่เสมอทำให้พลังงานใจของเราหมดไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว ลองจินตนาการว่า คุณต้องวิ่งบนลู่วิ่งที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะถึงเส้นชัย มันไม่ใช่แค่เหนื่อย แต่มันสิ้นหวัง เมื่อคำตอบที่ชัดเจนไม่เคยมาถึง การเลือกที่จะเดินออกมา มันไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือการเลือกที่จะให้ความชัดเจนกับตัวเอง คือการที่คุณให้เกียรติกับความรู้สึกของตัวเอง และบอกตัวเองว่า ฉันสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ การตัดสินใจนี้คือการที่เราก้าวข้ามความหวังที่ไม่มีอยู่จริง และเลือกที่จะยอมรับความจริงเพื่ออนาคตที่ดีกว่า ยินดีอีกครั้งที่คุณกล้าหาญที่จะเลือก แต่ถ้าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกเจ็บปวดอยู่ก็ไม่เป็นไรเลย เพราะความเจ็บปวดนั้นเป็นเรื่องจริง และมันไม่ใช่เรื่องที่เราคิดไปเอง ความสัมพันธ์แบบที่ไม่ชัดเจนนั้น หลายครั้งไม่ได้จบลงด้วยคำพูดตรงๆ แต่อาจจะจบลงด้วยการที่อีกฝ่ายค่อยๆ ห่างหายไปอย่างเงียบๆ เช่นการตอบช้าลง หายไปพักๆ โดยไม่มีเหตุผล หรือลดความสำคัญของเราลงอย่างเห็นได้ชัด พฤติกรรมเหล่านี้ทำให้เกิดความเศร้าโศกแบบไม่สมบูรณ์ ซึ่งเป็นความเศร้าที่หนักกว่าการเลิกราทั่วไป เพราะมันไม่มีจุดสิ้นสุดที่ชัดเจน ไม่มีพิธีการบอกลา และไม่มีเหตุผลที่ทำให้เราต้องหยุดเศร้า เราจะรู้สึกค้างคา และตั้งคำถามกับตัวเองไม่รู้จบ บางทีเราอาจจะรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้ง ไม่มีความสำคัญพอที่จะได้รับคำอธิบาย หรือแม้แต่คำบอกลา ความสงสัยในคุณค่าของตัวเองจะตามมา ความคิดที่ว่า ฉันไม่ดีพอเหรอ หรือความสัมพันธ์ของเราไม่มีความหมายขนาดนั้นเลยเหรอ จะกัดกินใจเรา และเราอาจจะรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ที่ไม่มีสถานะ มันไม่ควรค่าแก่การเสียใจด้วยซ้ำทำให้เรายิ่งรู้สึกผิดกับความเจ็บปวดที่ตัวเองมี แต่โปรดจำไว้ว่า ความเจ็บปวดของคุณเป็นเรื่องจริง และมันเป็นเรื่องธรรมดาที่คุณจะรู้สึกแบบนั้น ไม่ว่าความสัมพันธ์นั้นจะมีชื่อเรียกว่าอะไรก็ตาม วันนี้อยากชวนคุณมาให้พื้นที่กับความเจ็บปวดนี้ ยอมรับมันอย่างที่เป็น แล้วเราจะมาหาทางเยียวยาไปด้วยกัน ในเมื่อเราไม่ได้รับคำบอกลาจากอีกฝ่าย ถึงเวลาแล้วที่เราจะสร้างบทสรุปให้ตัวเอง บทสรุปไม่จำเป็นต้องมาจากคำพูดของเขา แต่มันคือการที่เราหาจุดจบทางอารมณ์ให้ตัวเองต่างหาก มันคือการบอกกับใจตัวเองว่า เรื่องนี้จบแล้วนะ และเราจะก้าวต่อไป วิธีที่ง่ายและทำได้จริง คือ การเขียนจดหมาย ลองหาเวลาเงียบๆอยู่คนเดียว แล้วเขียนจดหมายถึงเขา เขียนทุกความรู้สึกที่ค้างใจ ความผิดหวัง ความเจ็บปวด ความโกรธที่ไม่เคยได้พูดออกไป เขียนทุกคำถามที่คุณอยากถามเขา แล้วเขียนคำตอบที่คุณต้องการให้ตัวเอง แม้จะเป็นคำตอบที่เราจินตนาการขึ้นมาเองก็ตาม แต่มันคือการที่เรายอมรับความจริงในแบบที่เราต้องการ จดหมายฉบับนี้ไม่ต้องส่ง แต่มีไว้เพื่อปลดปล่อยความรู้สึกในใจของคุณ การเขียนจะช่วยให้ความรู้สึกเหล่านั้นถูกจัดระเบียบ และค่อยๆคลายลง อีกอย่างหนึ่งคือ การตั้งคำถามและหาคำตอบด้วยตัวเอง ลองถามตัวเองว่า ความสัมพันธ์นี้สอนอะไรฉันบ้าง หรือทำไมฉันถึงเลือกที่จะเดินออกมา การหาคำตอบด้วยตัวเองจะช่วยยืนยันการตัดสินใจของคุณ และทำให้คุณเห็นว่า การจากลาครั้งนี้ไม่ได้ไร้ความหมาย แต่มันเป็นบทเรียนที่มีคุณค่าที่ทำให้คุณเติบโต และคุณก็ได้เรียนรู้ที่จะรักตัวเองมากขึ้นจากบทเรียนนี้ หลังจากที่เราได้สร้างบทสรุปให้ตัวเองแล้ว เราจะมาเริ่มกระบวนการเยียวยาใจที่ลึกซึ้งกว่านั้น ลองใช้การเขียนบันทึกเพื่อพูดคุยกับตัวเอง อยากชวนคุณมาเขียนสำรวจความรู้สึกที่แท้จริงข้างในใจของเรา ลองถามตัวเองแบบง่ายๆดูก่อนว่า วันนี้ฉันรู้สึกอย่างไร และทำไมถึงรู้สึกแบบนี้ การได้ให้เหตุผลกับความรู้สึกนั้น จะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น จากนั้นลองมองหาคุณค่าในตัวเองด้วยการถามว่า คุณค่าที่ฉันให้ตัวเองในตอนนี้คืออะไร ลองลิสต์สิ่งดีๆ ออกมาดูว่ามีอะไรบ้าง และสุดท้าย ลองคิดถึงวิธีดูแลตัวเองให้ดีขึ้นว่า ถ้าฉันอยากดูแลตัวเองให้ดีขึ้น ฉันจะทำอะไรได้บ้าง ลองคิดวิธีดูแลทั้งร่างกายและจิตใจอย่างรอบด้าน การเขียนจะช่วยให้คุณได้ทำความเข้าใจความรู้สึกตัวเองอย่างแท้จริง เหมือนได้มีเพื่อนที่คอยรับฟัง และสะท้อนความคิดของเราออกมา อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือ การปลอบโยนตัวเอง ในวันที่รู้สึกอ่อนแอ ลองโอบบักเบาๆ และบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะ ที่รู้สึกแบบนี้ เรากำลังทำได้ดีแล้ว การใจดีกับตัวเองคือยาที่ดีที่สุดในการเยียวยาใจ มันคือการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของเรา และรักตัวเองในแบบที่เราเป็น การจากลาครั้งนี้ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือโอกาสอันมีค่าที่ทำให้เราได้เติบโต อยากให้คุณลองมองย้อนกลับไป แล้วใช้บทเรียนจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้ เพื่อสร้างมาตรฐานใหม่สำหรับตัวเอง ลองตั้งคำถามกับตัวเองอย่างจริงจังว่า ในความสัมพันธ์ครั้งต่อไป ฉันต้องการคนแบบไหน ทั้งในเรื่องทัศนคติ การให้เกียรติและความเข้าใจที่เขาจะมอบให้ รวมถึงความสัมพันธ์ที่ชัดเจนอย่างไร การสื่อสารที่ตรงไปตรงมา และการให้สถานะที่มั่นคง คือสิ่งที่คุณมองหาหรือไม่ และที่สำคัญที่สุด ลองถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งสำคัญที่ฉันจะไม่มีวันยอมลดทอนคุณค่าตัวเองอีก เช่น การต้องได้รับความเคารพในตัวตนอย่างที่ควรจะเป็น หรือการรับฟังความคิดเห็นอย่างเท่าเทียม การตั้งมาตรฐานใหม่ไม่ใช่การสร้างกำแพง แต่มันคือการที่เราปกป้องหัวใจของเราเอง เพื่อที่จะได้มอบความรักให้กับคนที่คู่ควรในอนาคต เพราะในที่สุดแล้ว คุณสมควรได้รับความรักที่ชัดเจนและมั่นคง การตัดสินใจเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ทำร้ายใจ คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว จงจำไว้ว่า คุณมีคุณค่ามากพอที่จะได้รับความรักที่ชัดเจนและมั่นคง และคุณมีศักดิ์ศรีมากพอที่จะเลือกทางเดินชีวิตรักของตัวเอง ขอให้คุณใจดีกับตัวเอง และให้เวลากับหัวใจได้ฟื้นฟู แล้วมองไปข้างหน้าด้วยความหวังว่า ในอนาคตจะมีคนที่พร้อมจะให้ความชัดเจน และคุณค่ากับเราอย่างสมบูรณ์ ขอบคุณที่เปิดใจให้พักใจ Podcast ได้เป็นเพื่อนรับฟัง ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ใจคุณได้พักจริงๆ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ